สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน ACME Device นะครับจะมาทำการ test run ตัว DC Drive สอง คิว นะฮะของ MOELLER นะฮะ ตัวนี้เป็นงานซ่อมหลังจากทำการซ่อมเนี่ยเราจะทำการ test run นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโมเดลของ DC Drive ตัวนี้ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นโมเดลนะฮะ เป็นอ่าเป็น MOELLER นะฮะ TPy สองขีดสี่หนึ่งห้า slash สามสองศูนย์ขีดหนึ่งห้าขีดหนึ่ง B นะฮะ DC Drive MOELLER สอง คิว นะครับ ตัวนี้ผมทำการจ้ำสัญญาณต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะ มีอ่า input นะฮะตอนนี้ผมเลือก input สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะ แล้วก็เลือกเป็นอ่า armature voltage feedback โดยการจ้ำหนึ่ง หนึ่งกับ ยี่สิบห้า นะฮะ ส่วน current ก็ผม dip switch เพื่อเพื่อเลือกอ่าเลือก current เปลี่ยน dip switch เพื่อเลือก set current ที่ terminal อ่าโทษเลือก current ที่อ่า trim pot ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมจ้ำสัญญาณ run ไว้นะฮะ ตอนนี้ run อยู่นะฮะ แต่ว่าไม่ได้จ่ายสัญญาณ reference เพื่อสั่งหมุน พอถอดสัญญาณ run ออกเนี่ย ไฟก็จะติดสามดวงนะ พอ run เนี่ยฮะ ไฟก็จะติดดวงเดียวนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น R divider นะฮะ เป็น reference สัญญาณ run นะฮะ สังเกตตรงนี้นะ จ่ายเข้าไปที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสาม โวลต์นะฮะ มอเตอร์ก็จะเริ่มหมุน โอเคนะฮะนี่มอเตอร์นะฮะ สอง คิว นะฮะ ข้อเสียก็คือ อ่ารอบจะไม่นิ่งนะฮะ ถ้าโหลดเราแบบ น้อยๆนะฮะ ถ้าเป็น extruder หรือว่าพวกพวกโหลดที่หมุนทางเดียวแล้ว แล้วหมุนความเร็วเดียวเนี่ยโอเคอยู่ แต่ถ้าเป็นโหลดที่ต้องการ ความเร็วที่แน่นอนแล้วก็มีขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยแนะนำให้เป็น สี่ คิว นะฮะ แต่ตัวนี้เป็น สอง คิว เนี่ยปรับความเร็วขึ้นปุ๊บ รอบก็จะเกิน มอเตอร์ก็จะ damping ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ แต่ขึ้นอยู่กับหน้างานครับ ใช้ได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับหน้างาน นี่ลดรอบลงมา โอเค เอส ซี อาร์ Control นะฮะ สอง คิว DC Drive MOELLER สนใจติดต่อพวกงานซ่อมติดต่อได้ที่ร้าน ACME Device นะครับ อ่าเบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ เจ็ด เจ็ด สาม สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ติดต่อผมได้โดยตรงนะฮะ กันนุชิตนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ